หลายคนถามต่อนะคะว่าแล้วเกี่ยวอะไรกับคนเราในชีวิตประจำวันบ้างนะคะ วันนี้เราก็เลยอยากจะนำนะคะสำหรับ 10 อาชีพที่มีแนวโน้มเติบโตได้นะคะจากมุมมองของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ซึ่งก็สอดรับกับ Thailand 4.0 ด้วย จะมีอาชีพอะไรบ้าง แล้วก็เรากำลังอยู่ในอาชีพนั้นหรือเปล่าไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ อันดับ 10 คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยง เพราะคนที่จะครองตัวเป็นโสดมีแนวโน้มมากขึ้น และเป็นสังคมผู้สูงอายุ เมื่ออยู่คนเดียวย่อมต้องการสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อน สัตวแพทย์หรือร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงจึงน่าจะเป็นอาชีพที่น่าสนใจ อันดับ 9 คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพราะโลกมีการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศจึงต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านมลพิษ นักบำบัด และอนุรักษ์น้ำและป่าไม้ อันดับ 8 คืออาชีพนักกฎหมาย โดยเฉพาะกฎหมายธุรกิจ และกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะโลกจะติดต่อระหว่างกันมากขึ้น มีการทำสัญญาในรูปแบบต่างๆ อันดับ 7 คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาในการสื่อสาร และเข้าถึงผู้อ่านได้ทันทีตรงจุด โดยนอกจากภาษาสำคัญที่ทุกคนต้องรู้คือภาษาอังกฤษและจีนที่ใช้กันทั่วโลกแล้ว โลกอย่างต้องการคนรู้ภาษาอาหรับิก หรือแม้แต่ภาษาเพื่อนบ้าน AEC ก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้มาก อันดับ 6 คืออาชีพที่มีความชำนาญเกี่ยวกับเครื่องจักรกลเฉพาะทาง อย่างเครื่องจักรที่ควบคุมหุ่นยนต์ ซึ่งอาชีพนี้จะตรงเป้าหมายของไทยที่จะปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมครั้งใหญ่ อันดับ 5 คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน โดยเฉพาะพลังงานทดแทน เช่น พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ รวมไปถึงวิศวกรไฟฟ้า รับรองไม่ตกงานแน่นอน อันดับ 4 คืออาชีพด้านชีวเคมี เพราะเทรนด์ของโลกจะมีการใช้สารเคมีที่มาจากธรรมชาติมากขึ้น สินค้าที่ผลิตจากพืชและธรรมชาติจะได้รับความนิยมมากขึ้น อันดับ 3 คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการดูแลด้านสุขภาพ ครอบคลุมตั้งแต่เด็กถึงวัยชรา เทรนด์นี้ทั้งโลกให้ความสำคัญ ซึ่งจะมีทั้งกลุ่มอาชีพที่เกี่ยวกับการดูแลตัวเอง อาหารเพื่อสุขภาพ อาหารเสริม ตลอดจนฟิตเนสเทรนเนอร์ก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้ อันดับ 2 คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม ทางแพทย์ด้านศัลยกรรม ผิวหนัง ทันตแพทย์ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสำหรับหญิงและชาย ซึ่งเทรนด์นี้ในไทยเป็นที่นิยมอย่างมาก อันดับ 1 คืออาชีพโปรแกรมเมอร์คิดค้นแอปพลิเคชัน เพราะปัจจุบันการดำรงชีวิตกำลังเปลี่ยนผ่านจากระบบอนาล็อกเป็นดิจิทัล ซึ่งเป็นเทรนด์ของโลก และสอดคล้องกับไทยที่กำลังก้าวสู่ยุค 4.0 นั่นเอง Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน